สวนพญาแถนครับ จังหวัดยโสธร สำหรับคนที่ไม่เคยมาก็ติดตามชมนะครับ ใครเคยมาแล้วก็ผ่านผ่านสำหรับผมก็เสียดายงานบุญบั้งไฟครับ ยโสธรตรงกับทำบินพอดี ช่วงที่มันไม่ทำบินมันก็เลื่อนจากการเลือกตั้งมาผมก็เลยไม่ได้ทำมานี่ผมจะพามาดูชมบรรยากาศภายในของสวนพญาแถนนะครับว่าเป็นยังไง
ผสมผสานกับโลกแห่งความเป็นจริงอย่างลงตัว รูปแบบการจัดแสดงมีทั้งประติมากรรมแบบจำลอง
อันนี้เป็น
รวมถึงภาพยนตร์แอนิเมชัน
จุดจำหน่ายตั๋วครับ
ได้แก่
นักท่องเที่ยวที่เข้าชมภายในอาคารพิพิธภัณฑ์ได้ติดต่อซื้อบัตรที่จุดบริการนะครับ
สอง
ซื้อบัตรเข้าชมได้ทั้งสองอาคารขอเชิญท่านติดต่อเจ้าที่ที่จุดบริการจำหน่ายบัตรนะครับ
ศรัทธา
สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติถ้าจะเข้าในพญา
ตำนานการเกิดพญานาค ตำนานการเสถียรสมุทร โซนสี่จุดหนึ่ง
คางคกกับพญา
ปฐมกาลมหานที
แถน ก็ต้องซื้อบัตรประมาณนั้นครับ
ตำนานการเกิดแม่น้ำโขง
เดี๋ยวผมจะเข้าเข้าดูข้างในเดี๋ยวเดินดูรอบๆ
สี่จุดสอง จารีตและวิถี สี่สิบสอง คลองสิบสี่ โซนห้า พญานาคกับชีววิทยา
คนเท่าไหร่ครับ
และห้องท้ายสุดจัดแสดงแผนที่แหล่งท่องเที่ยวแผนที่แหล่งผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์
คนเดียวครับ
สินค้าโอท็อปของดีจังหวัดยโสธร ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวขอเรียนว่า
นี่หลังจากซื้อบัตรครับ สี่สิบบาท
หากท่านมีความประสงค์จะเข้าชมภายในอาคารพิพิธภัณฑ์ทั้งสองแห่ง สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียด และซื้อบัตรเข้าชมได้
ผมจะพาเข้าดู
ณอาคารศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ
ดูข้างใน เดี๋ยวจะดูรอบนอกก่อนครับว่าเป็นยังไง
สำหรับบริเวณลานด้านนอกอาคาร จะมีร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์
เขามีบ้าน ร้านอาหาร
โอท็อป
ที่จำหน่ายของ
หลากหลาย
อันนี้ก็น่าจะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
พิพิธภัณฑ์เมืองยโสธรอยู่ตรงไหนไม่แน่ใจ นี่จะพาดูรอบๆชมๆอันนี้ช่วงบุญบั้งไฟเขาคงขายดี ผมไม่แน่ใจบุญบั้งไฟเขาเริ่มจากตรงไหนผมจะดูอาคารพญาแถน อันนี้เป็นกลุ่มงานฝีมือต่างๆ นักท่องเที่ยวน้อยของก็มีน้อยตามสภาพครับสวนพญาแถนพญาคางคกครับอันนี้อันนี้พญาคางคกครับ อันนี้ผมจะขึ้นดูข้างในครับ พญาคันคาก เขาก็คงตีบัตรไว้ฝั่งละ ยี่สิบบาทประมาณนั้นครับ นี่ก็คือบั้งไฟเอ ทางขึ้นไม่แน่ใจว่าทางไหน ก็คงจะไต่ขึ้นอย่างนี้แหละครับ บังเอิญเรายังไม่แก่ <laughs> ก็มาวันนี้ก็จะเริ่มเห็น โรงพยาบาลกลางยโสธรนะครับ ทางนี้ อืม ทางเข้าอยู่ตรงนี้ผลักเข้าไปเลย เขาให้ถอดเกือกไว้นี่ แล้วก็ขึ้นไปได้ แล้วก็ผลัก อินเข้าออก มีคนตรวจบัตร <laughs> ครับ ขึ้นบันได บันไดนี่ใช่ไหมครับ ที่เมื่อก่อนผมเหมือนผมได้ขึ้นลิฟต์ เข้าเข้าข้างในเย็นครับ จะดูว่าข้างในเขาจะแสดงอะไร เขาไม่ให้ปีนครับ เพราะว่า อันนี้ไม่ใช่พื้นปูนนะครับ ข้างนี้เป็น เป็นกระเบื้อง ปีนลงไปมีบลัว นะ จัดแสดงพญาคันคลากตำนาน ตำนาน อันนี้คางคกสตัฟอันนี้ของเทียมครับ ก็ ความรู้เกี่ยวกับคางคกมั้งครับ อยู่ชั้นนี้ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นอีกชั้น ก็พอเดินขึ้นมา นี่น่าจะเป็นชั้นที่สาม โอ้ชั้นนี้เย็นดีมาก ไม่มีคนเลยอะ บุญบั้งไฟ
เดือนหก บุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟเกิดจากประเพณีความเชื่อเกี่ยวกับพญาแถน
อันนี้ที่มาของบุญบั้งไฟ
คือเมื่อถึงเดือนหก คนในเมืองมนุษย์สิจุดบั้งไฟขึ้นไปเตือนพญาแถนให้รู้ว่าถึงเวลาเฮ็ดนาแล้ว ให้พญาแถนบันดาลฝนให้ตกลงมา
ให้ฝนตกลงมา
งานบุญบั้งไฟที่คนส่วนใหญ่สินึกถึงคือจังหวัดยโสธร
สิบห้าค่ำเดือนหกคือของยโสธร
เพราะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่การเฮ็ดบุญบั้งไฟเป็นงานสำคัญอีกงานของชาวอีสาน
สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดคือของพนมไพร
โดยสิจัดก่อนฤดูเฮ็ดนา ด้วยความเชื่อที่ว่าเป็นดั่งการขอฝน
เดี๋ยวผมจะพาดู
เพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
ไปเรื่อยๆครับ
ข้าวกล้าในนาอุดมสมบูรณ์ ประชาชนอยู่อย่างมีความสุข
ภายในข้างบนอาคารพิพิธภัณฑ์
ในงานสิมีการแห่บั้งไฟและจุดบั้งไฟ
เดี๋ยวมีอีกชั้นหนึ่งข้างบนครับ
ระหว่างที่มีการจุดบั้งไฟ ชาวบ้านสิมีการเซิ้ง ซึ่งจะสนุกสนานหลาย
นะเดี๋ยว
เขาลงน้ำตีทองอย่าง
ขึ้นมาชั้นนี้ไม่มีแอร์แล้วมีหน่อยๆครับไม่เย็น นี่น่าจะชั้นบนสุด ผมว่าต้องมีทางออกที่อยู่ผมบอก เขาบอกว่าผมอยู่ที่นี่ นี่คือทุกอำเภอของจังหวัดยโสธรครับ นะ ก็ทำแผนที่ให้ดี ผมอยู่ตรงจุดที่ยืนนะ อำเภอเมืองป่าติ้วคำเขื่อนแก้วครับ มหาชนะชัยค้อวัง
ย่านเมืองเก่าบ้านสิมทาบ้านสิมทาตั้งอยู่ภายในเขตเทศบาลเมืองยโสธร
อำเภอทรายมูลกุดชุม แสดงว่าค้อวังนี้อยู่ใกล้ๆกับ
จังหวัดยโสธรบริเวณคุ้มบ้านสิมทาเป็นย่านเมืองเก่าที่ปรากฏงามอยู่ในประวัติศาสตร์การก่อตั้งเมืองปัจจุบันบริเวณนี้ยังคงมีตึกแถวโบราณที่มีรูปทรงและลวดลายงดงาม
พนมไพรครับมหาชนะชัย อำเภอทรายมูลต้องไปทางพวกอุบลไทยเจริญเลิงนกทา
และได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี
อันนี้ก็ ข้างบน
เหมาะแก่การท่องเที่ยวด้านศิลปวัฒนธรรมพื้นเมือง
ข้างบนของส่วนของพญาคันคากครับ
บ้านสิมทาเป็นย่านการค้าตั้งแต่สมัยโบราณ
ก็ได้แสดง
และได้เจริญขึ้นเมื่อสมัยฝรั่งเศสเข้ามามีอิทธิพลมากในภูมิภาคนี้
แสดงไว้ เนี่ยมีชั้นสี่
ในช่วงนั้นเองผู้มีฐานะดี มีการนำเข้าช่างฝีมือจากเวียดนามจำนวนหลายเข้ามาสร้างบ้านเรือน
อันนี้ก็ เล่าเล่าประวัติ
เฮ็ดให้บ้านเรือนมีรูปแบบศิลปกรรมแบบจีนผสมยุโรปที่งดงาม
ความเป็นมาของ อันนี้เขาเรียกมาลัยข้าวแตกข้าวแตกข้าวตอกข้าวแตกครับเนี่ย
ปัจจุบันยังได้รอยความเจริญได้ที่ชุมชนบ้านสิมทา มีตึกแถวโบราณงดงามด้วยสถาปัตยกรรมแบบจีน
อันนี้ผมอยากขึ้น ชั้นบนแล้วนะครับ
ยุคสมัยหนึ่งพัน
ชั้นนี้จะไม่มีแอร์
ด้วย
เราเป็นจุดชมวิวด้านหน้าของเมืองยโสธรไปในตัว
ตึกแถวนี้มีสร้างจาก เงิน สร้างด้วยสถาปัตยกรรมที่ตระการตา
ดูนะครับ เป็นปากเว้าของพญาคังคกโอ้เขาก็มีแอร์ให้อยู่นี่ ไฮไลท์ของพระธาตุกล่องข้าวน้อยครับ ตรงนี้มีแอร์ออกตัวนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะออกข้างนอก จะได้ชมบึง ผมก็ไม่รู้ชื่อบึงอะไรแต่ที่อยู่ที่ยโสธร มองไปด้านนั้นก็เห็นห้างที่เขาจุดบ้องไฟไกลๆ กล้องก็อาจจะไม่ถึงแต่ผมผมถึงค่ะ ไม่เป็นไร ถ้ากล้องมาตรงนี้คือ คือสามแล้วครับซูมเต็มที่แล้ว ไม่ซูมดีกว่า โอเค จะได้มุมไกลนี่คือ ในส่วน ข้างบนสุดของพญาแถนครับก็ไม่ใช่พญาแถนจุดนี้คือพญาคางคกขี่กันขากครับ เนี่ย ผมอยู่ปากขี่กันขากครับตรงนี้ ทางโน้นจะเป็นพญาแถนครับ สัญลักษณ์ของ บั้งไฟตำนานผาแดงนางไอ่ บุญบั้งไฟยโสธรพญาคันคากกับพญาคานคก ก็เป็นเพื่อนกันจุติลงมาเกิดคนไหนจะลงมาเกิดอะไรประมาณนั้น ถ้านิทานจำไม่ผิด แต่นี่ถ้าตำนานบุญบั้งไฟ จะทำบุญ จะทำนาก็ต้องไปบอกพญาแถนครับ แล้วก็ สำหรับ ถ้าเข้ายโสธรมาจะมีร้านขายบั้งไฟเล็กๆเล็กๆครับ เป็นบั้งไฟเขาทางนี้เขาจะแก้บนด้วยบั้งไฟครับ เวลาเขาไปบนบานอะไรมาเขาก็จะแก้บน เวลาเขาจะลงนา มาเขาก็จะไปจุดบั้งไฟว่าจะลงทำนาอะไรประมาณนั้นบั้งไฟเล็กครับ บั้งไฟเล็กเนี่ยก็อันตรายนะครับ ถึงถึง จะเล็กก็อันตรายครับ เพราะว่าทางบ้านผมเคยเจาะสมองทะลุอีกด้านไปด้านหนึ่ง แล้วก็ เล็กๆแบบนี้แหละครับ จุดเวลาแห่แล้วบั้งไฟมันไปไม่มีทิศทาง คือมันไม่ได้ขึ้นข้างบนไปได้นะนาบ ไปถูกคนแก่ทะลุสมองอีกด้าน ก็แสดงว่ามันก็แรงพอสมควร อันนี้คือด้านของ ด้านบนของพญาคันคาก พญาคันคากที่จังหวัดยโสธรครับอยู่สวนพญาแถนครับ ตรงนี้เพิ่นมีค่าเข้าชมสี่สิบบาท แล้วก็จะไปดูตรงนั้นได้ตรงพญาแถนครับ เขาก็จะมีพิพิธภัณฑ์เมืองเหมือนกัน เพื่อนเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ